กราบสวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมใน CDuY Channel นะครับ และวันนี้จะอยู่ในเกม HON นะฮะ แล้ววันนี้จะมาพูดถึงParallax ใน patch นี้นะครับ patch นี้ GM ได้ อัพ patch โดยการที่ Parallax สามารถออกคาถาฟ้าได้ เราจะไปดูคร่าวๆกันเลยนะครับ การที่ Parallax จะออกคาถาฟ้านะฮะจะเพิ่มเปลี่ยนการรูปแบบการโจมตีมีความเสียหายนะฮะแบบเป็นแบบพิเศษที่สามารถทะลุทุกอย่าง BKB ได้อย่างนี้นะครับ และจะลด cooldown ครึ่งหนึ่งนะครับเราจะมาดูกันเวล3นี่เหลือประมาณ 50 วินะฮะเราจะไปดูถ้าออก
It's a water party and everyone's invited.
คาถา ฟ้านะฮะ ก็จะเหลือ 25 วิตามที่เขาบอกนะครับผม แล้วก็สามารถทะลุทุกอย่างเป็นการโจมตีเวทแบบพิเศษนะฮะคือทะลุทะลุทะลุทุกอย่างนะฮะ นะครับ ลองจาก Parallax เลย เอ้ยลองจาก Parasite Parallax กด ulti Parasite ออกกด BKB นะครับ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเคกันได้นะครับใจเย็นไอ้หนู ก็จะถ้าไม่ออกคาถาฟ้าก็กันได้นะครับ เป็นการ โจมตีเวท
I'm gonna need more chalk.
ส่วนถ้าออกคาถาฟ้านะครับ โอเค refresh กัน
Who's where the party's at?
ออกคาถาฟ้าปั๊บ
I'm where the party.
Parallax กด ulti Parasite อด BKB กดครับ นี่ครับเลือดยังลดทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนโดนที่แบบ แล้วก็ติดสถานะเหมือนเดิมตอนที่ยังไม่มี BKB นะฮะ นะครับ โอเค แล้วก็ลด เคลื่อนไหวช้าลงด้วย แล้วก็เลือดไหลเป็นน้ำเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปใบอะไรได้เหมือนเดิม
For hope and renewal.
ยังเข้า เดี๋ยวตายใจเย็น
Who's where the party's at? I'm where the party's at.
โอเค ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนแบบมาออกมาเพื่อทะลุทุกอย่าง
Here, my toy.
ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำเฉยๆนะ ฮะแต่ใครจะ
I'm gonna need more chalk.
ยังไงไม่รู้นะครับผมแนะนำนะถ้าออกไอหานี่ก็ยังจะเข้านะครับ ถ้าเขากด BKB โอเค สมมติกด ulti กด BKB นะครับป้าบจะติดสถานะสองอย่างเลยนะครับ คือ BKB ก็เท่านั้นนะครับ แล้วติด slow แล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับ โอเคไปเรื่อยๆโอ้โหแล้วจะอันนี้ยังไม่ combo นะ ถ้า combo นี่จะแรงกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ BKB อีกรอบนึง ก็ยังไหลนะครับ สองตัวรุมกันเอ้ย โอเคนะครับ วันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็จบเท่านี้ก่อน โอ้จะพูดบนทำไมนี้โอเคนะฝากกดไลค์กดติดตามด้านล่างขวามือด้วยนะครับ
Hurts the first time.
ฝากกดไลค์กดติดตามด้านล่างขวามือด้วยนะครับ แล้วก็จะลงคลิปมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีเกร็ดความรู้อะไรก็จะมาลงให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ